โอ้ สวัสดีปีใหม่ครับ ปานตั้งระดับน้ำมันบ่ครับ
ว่ามันจัดระดับน้ำ
ปานจัดระดับน้ำ
จัดระดับน้ำอันเฮ็ดผิว
คันนาทองคำครับ อุปกรณ์ที่ใส่คือจอบครับบักจกครับ <laughs> บาด <laughs> เพิ่นใส่รถไถดุดมาก่อนกองโจโก้ทิมไว้ วันที่นี้ใส่บักจกเกี้ยว สุดยอดเลยครับ กวงประมาณจักเม็ดนี่ตา จักเม็ดสามเม็ดได้บ่
ครับสามเม็ด
ผมประมาณสามเม็ดครับคันนาทองคำอ้อมหน้าเลยวันที่นี้ เอาตามีแผนใดว่ามึงดู
อันนี้แผนว่า จะปลูกต้นไม้รอบๆครับปลูกต้นไม้รอบ
อ่า
กู้เสร็จแค่กะจะปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นหยังแน่ครับ
ครับมันก็หลายอย่างครับมันบอกพันธุ์มานั่นเถอะ เพราะว่าด้านล่างมีน้ำมันจะเป็นปล่อยปลาครับ
ปล่อยปลาใส่หน้า
ครับ
เลี้ยงปลาในหน้าเขา
เป็นปุ๋ย ปุ๋ยขี้ปลา
อ่า
ครับ อันนี้ตกแต่งมานั่นแล้วกำลังแต่งไปครับ
กำลังตกแต่งไป
อันนี้กำลังแต่งกล้วยนี่มาปลูกกวนเนี่ยหนาคู่หรอก
ปลูกได้ปีนึงแล้ว
<laughs> ปีสามปีครับสามปีปลูกสามปี ต้นไม้มุ้ยสามปี
คลิปคลิปก้อนนี่ว่าท่านเห็นปลาไหมตา
อ่ะ
คลิปก้อนนี่ว่าท่านได้บันทึกปลาไว้ ปลาดุกไหม
จะได้เห็นบ่
อยากได้เห็นปลาดุก
เอาตอนนี้บ่
ตอนนี้เลยครับ
ครับ
นี่ครับ ตาศักไร่นาตาศัก ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ครับเพิ่นมีสร้างปีที่แล้วที่แล้วเพิ่นขุดนาแรง เพิ่นสูบน้ำมาใส่บัดทีนี้
เฮ็ดแล้ว
ทางนั้นถ่ายคลิปไปก่อนนั่นแล้วครับทางนั้นเป็นคันนาทองคำก่อน กับย่ามานี่เป็นรูปดิกยักษ์มานี่
ครับร้านนี้เป็นปลา
เอิ้งปลาดุกเพิ่นครับบัดทีนี้
นี่ครับ
เพิ่นน่ะโอ้
นี่
ปลาดุกดอนน่ะพุ่นน่ะ
ปลาดุกคล่องเลยว่าว่าบ่ได้
โอ้
พูนพูนกำลังมาพูน
ปลาด
กำลังมาพูน
แจ็คโตตานี่ว่ายได้มันไหน
พันพันเงินครับ
พันเงิน
ตัวละสองบาท พันเงินตัวละสองบาทเพิ่นให้ประมาณมาเจ็ดร้อยกูตัวนะครับ
ห้าหกร้อยเจ็ดร้อยตัว
ครับประมาณนี้แหละ
คือส่งหลายแต่ว่ามันแพ้ละเตะ
ยังไม่รู้ <laughs> โอ้ยมันจะออกลูกเร็วเลย
นี่ครับ
นี่สิหลายกว่านี้เด้อ
มาพนันมาดิ
ส่งหลาย
พูดน่ะ
นั่งลุ้นลุ้น
โอ้
ปลาดุกสีทอง
มาบ่ถึงเอา
โอ้
เอาอันนี้มาแล้ว
ปลาดุกดอนครับ น้ำมันคือบ่ลดฮะ
อ่า
อาจารย์
แม่นที่รถสายอยู่
น้ำลดซ่าคักเล่นในตา
อ่า แม่นปะ
มันสูงกว่าระดับหน้าตั้งหลายไหม
น่าสูงกว่าเนี่ยนะ ห้าสิบหกสิบเซนหมดแล้วครับ
เป็นสารโนนหน้าขวัญเข่านี่บกหมดแล้ว
คือ
หกสิบหรือเจ็ดสิบหรือมั้ง
มันใส่ประหยัดไหมมันใส่บัวหด
อ๋อ
มันเงาใดอะ
ได้สูบโจกๆเลย
เป็นบักหลายชั่วโมงแล้ว
ครับ
เออ
มันมันอยู่กับ ถังบัวปริมาณครับ
ใส่น้ำยังมีประสิทธิภาพมันปะ
ใส่บัวเนี่ยบ่
เออ
อันนี้เพิ่นเลี้ยงแพะน้ำครับ
เปลืองเลย
คือปริมาณ
มีแพะสองตัวปีนี้
ต้นน่ะปลาดุกท้องเอ้ยตัวใหญ่เป็นไหม เดือนหน้าก็ได้กิน
เรียน
ไปตาย่างต้อเราว่าแผนยาวๆให้ฟังกันนะแผนละเอียดเป็นไหน
ต้นไม้อ่อนๆเนี่ยมันมาควันหน้าหนาหนาคู่
ปลูก ปลูกก้อนแล้ว บักขามลงแล้ว
ครับ
เออ
ไอ้ผักบุ้งมันลงดินที่แรกไม่ได้ผลบัดนี้
โอ้
นั่นเลย
อันนี้สิว่าหาเม็ดมันตินี่ กวางหาเม็ดได้เนาะ
ครับ อันนี้หาเม็ดครับเพราะมันพื้นที่มันสวยมาเห็นไหม
เออ
นาทองคำ
กับนุนสานุนนะนุนสา อันนี้กำลังแต่งครับ
เนี่ยครับเนี่ยตอนรถไถเพิ่น เพิ่นดุดมากเพิ่นไว้แบบนี้แหละครับเรามาที่นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบนั้นนะครับด้วย
เออกำลัง เออ กำลังแต่งครับ
ด้วยบักจกอันเดียวสุดยอดเลย
หาพวกนี้กว้างดีเว้ยตรงนี้
อ๋อนี่ตอนนี้ตอนนี้ก็
นี่กว้าง
น้ำมากก็จะปล่อยปลากัน
อ่า
เราไปรับบุญกันปลูกต้นไม้รอบเพื่อนแต่ว่าพันธุ์ไม้ท่านบอกว่าพันธุ์แหลงเพราะนั้นดู
เออแล้วลงไผ่แน่เรา
เดี๋ยวบางหนาหน้ากัน หนาหน้ากัน
อ่าไปนี่ออกหัน
ครับ น้ำมันจะหมุนเวียนเลยครับสามไฮ สามที
ที่ขนาดสี่ไร่ครับ
ครับอันพุ่นมันมันเป็นโน่นหนึ่ง
อ่า
มันได้เป็นพักสามพักอยู่นี่นี่
ไอ้ไงนี่เฮ็ดเฮ็ดเป็นรอบซะไอ้ไงนี่ไอ้นี่ไหม
อ่า
อันนี้แหละมันก็รอบไปแล้วนี่
บ่ทางพุ่นนี่มันสิกว้างน้ำอีกไหม
อ่ามันมันดันในแค่นั้นมันมันหนามันดินแล้ว
เด้หมดเลย
ครับ
มีแต่
จะดันในแค่นั้นแหละท่านนั้นก็เป็นพักน้ำพักหนึ่งแหละพัก
อ่า
พักกลางพักต่ำ
อ๋อเป็นสามพักอีหลีตัวล่ะ
ครับสามพักครับ มันจะโว่น้หันมานี่มานี่
โอ
ขึ้นไปหันลงมานี่มานี่
พักนั่นนี่สูงกว่าหมู่ครับ มานี่มานี่วนลงนี่
ไปประตูท้ายขึ้นจุดนี้สูงๆครับเนี่ย
อ่า
ลงสา สาบ่หลายหรอก
อ่า โอ
สาเนี่ย
ใส่เครื่
้
กว้าง
องสูบ
กว้างยี่
มาเลยก่อน
บ่มันสิได้ตั้งชื่อว่า
มา <laughs>
ไร่นาสามพักแต่ <laughs> ไร่นาตาศักดิ์สามระดับ
ถ้าน้ำมาเต็มเต็มแบบมันจะเบิ่งดูดีกว่านี้อีกว่าน้ำเต็มสากับให้หน้าเนี่ย
อ่า
มีเขาเจ้ามีคนมีคนเฮ็ดได้เด้
มันมันจะเขินกัน จะหลุด
เขาเจ้าโดยบ่ได้ใส่เครื่องสูบน้ำ
สามระดับอืม
เขาเจ้าปล่อยไหลกันลงมา
อันนี้ก็จะเป็นผัก
เดี๋ยวไหล
น้ำที่กักไว้ในเนื้อหน้าเลยบ่ได้เอาไปใส่ อันนี้ก็คอยแต่งไปเรื่อยๆ
ถามว่าเมืองครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอีกสองปีถามว่าเมืองครับเดี๋ยวสิอัดคลิปไว้ทุกปีล่ะ
อันนี้เพิ่นดันดินมาถมนี่เดี๋ยวมันก็จะเกิดอีกลูกกล้วยนี่เนี่ยบ่ตายนะครับนี่เนี่ย
กล้วย เออ
อันนี้เพิ่งเริ่มเลยนี่
เนี่ยบ่ตายดิเห็นบ่นั่น
เพิ่งเริ่ม
เออ
เนี่ยบ่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้น
พัฒนา
มีตายเลยนั่น
ใส่บักจกเกียร์เอาดิ
ครับหมักจกครับหมักจกกับคาดครับ รายละเอียดหมองสุดท้ายคือคาด
ขาด
ครับคาดตีดิน ให้มันดูดี
ที่เห็นนั่นจักมือครับตานั่น
อันที่ที่คู่นานั้นสองครับ
คู่นั่น สองมือ
ครับสองมือ
โอ้
อันนี้ต้นนี้ยังไงเนี่ย
ต้นกามครับ
โอ้ผักกาม
ต้นผักกำ
แล้วก็เอามานี่แล้วก็ให้มือเดียวครับนี่นี่มานี่
ต้นไม้ไร่ใบ
แตงมามือเดียวครับนี่แตงนี่ก็แตงมือนี่แหละครับ
อ๋อ เออ
อันนั้นสองมืออันนี้มือเดียวมานี่จาก
ปานต้นไม้เมืองนอกไหม
หนทาง
ต้นไม้ไร่ใบ
ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ค่อยเฮ็ดไปเอาหมูเปลี่ยน เตียดน้ำก็คือฟังเพลงนะครับเติมเติมยิน
<laughs>
เสียงก็บึ้มยิน <laughs>
อ๋อ โอ้เดี๋ยวเป็น ไร่นาตาศักดิ์ของแท้แล้ววะที่นี่ครับ ล่อมึงผลิตภัณฑ์กันแล้วกันครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวแต่เบิ่งผลต้นไม้กันครับบัดสุดท้าย
เออ
ต่อไปก็จะเอาหมอรถมานี่ก็จะคุ้มเลยจะเห็นหลายอย่าง
มันเป็นเด็ดต้นไม้
เออ
ก็สิหมดหลายตังค์เยอะมากต้นไม้มาลง